ชุมชนบ้านหลุมทองหลางส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือการทำนา แต่ด้วยปัญหาด้านการตลาด จึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มเพื่อส่งเสริมให้มีการปลูกผักเป็นรายได้เสริม โดยยึดหลักการตลาดนำการผลิต เน้นผลิตเป็นผักพื้นบ้าน ซึ่งทุกกระบวนการจะผลิตตามมาตรฐาน จี เอ พี เพราะนอกจากช่วยลดต้นทุนการผลิตแล้ว ยังสามารถจำหน่ายได้ราคาที่สูงขึ้น และสามารถเชื่อมโยงกับบริษัทเอกชน ส่งผลผลิตไปต่างประเทศได้อีกด้วยค่ะ
บางชนิด ยี่สิบห้า บาท สมาชิกก็ได้ไป ยี่สิบ บาทต่อกิโล จุดรวบรวมบริหารจัดการทุกอย่างเลยก็ได้โลละห้าบาท หรือถ้าเทียบต่อไร่รายได้ดีกว่านาประมาณ สาม เท่า
ได้เข้ามาสนับสนุนเงินทุนนะครับสนับสนุนการเพิ่มให้ความรู้กับทางกลุ่ม แล้วก็ช่วยหาช่องทางการตลาดเพิ่มเติมให้กับทางกลุ่มด้วยครับทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง แล้วก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นนะครับ
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร